สวัสดีนะคะเราเข้ามาเจอกันกับกิฟในช่อง giftspassorn อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอย่างที่คนเห็นตามหัวข้อคลิปไปเลยนะคะกิฟก็จะมาเปรียบเทียบคุชชั่นอีกแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าในวันนี้ก็คือจะเป็นเปรียบเทียบของคุชชั่นยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าเป็นสูตรคนละรุ่นนะคะทุกคนเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้นอกจาก romand นะคะทุกคนแล้วก็วันนี้รุ่นที่กิฟจะเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยก็คือจะเป็น romand Nu Zero cushion อันนี้จะเป็นสูตรเนื้อ matte นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือเป็น bare water cushion นะอันนี้คือจะเป็นสูตร glow นะคะซึ่งจริงๆสูตรเนี้ยของเขากิฟเคยใช้แล้วนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นครั้งแรกเลยที่กิฟจะมาใช้ในวันนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มรีวิวเปรียบเทียบคุชชั่นทั้ง 2 ตัวนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะคะ หน้ากิฟจริงๆเราเป็นคนที่ผิวค่อนข้างมันมากๆ โดยเฉพาะบริเวณ T-zone อะไรเงี้ย คือจะเป็นส่วนที่มันจะมีความมันออกมาได้แบบไวกว่าส่วนอื่นมากๆนะคะ สภาพหน้าของกิฟตอนนี้นะคะ ก็คือตรงเนี้ยมันก็จะมีแบบรูขุมขนแล้วมันก็จะมีพวกแบบรอยสิวตรงเนี้ยทุกคนแล้วก็มันจะมีรอยสิวตรงนี้ด้วยรูขุมขน รอยแดงมันก็แบบมีบ้างตรงแบบเนี้ยเห็นชัดตรงแบบปีกจมูกตรงนี้หน้าผากก็จะเป็น feel ประมาณนี้ เดี๋ยวกิฟจะมา swatch สีเปรียบเทียบทั้งสองตัวนี้ให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้นะจะเป็นสีของ Nu Zero Cushion นะคะ อันนี้จะเป็นตัวของ Bare Water Cushion นะ ซึ่งทั้งสองอันกิฟใช้สีเบอร์4นะคะ กิฟรู้สึกว่าถ้าดูอย่างเงี้ยสีของ Bare Water มันจะดูมีความเข้มกว่าไหมอะเดี๋ยวข้างขวาเนี่ยกิฟจะมาใช้เป็นสูตร glow ตัวนี้ลงที่หน้านะคะ แล้วก็ข้างซ้ายนะก็จะใช้เป็นสูตร matte ตัวนี้นะคะ packaging ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นสีแบบฟ้าจริงๆมันเป็นฟ้าอ่อนนะแล้วก็คือเป็นฟ้าที่แบบไล่เฉดแบบสีสวยมาก จริงรูปทรงพับรูปนี้ของเขาคือเนื้อมันนิ่มนะคือแบบนิ่มมากแล้วก็รูปทรงคล้ายกันก็จะมีความคล้ายๆเป็นแบบหยดน้ำแบบอย่างนี้นะคะเนี่ยทุกคนเห็นเนื้อปะเนื้อมันจะมีความแบบเป็นน้ำแบบดูมีความเหลวแล้วแบบเป็นน้ำแบบจริงๆอะตัวคุชชั่นตัวนี้นะคะ ที่เคลมไว้นะก็คือจะเป็นสูตรแบบเนื้อ glow นะคะ เนื้อบางเบาปกปิดระดับปานกลาง แล้วก็ตัวนี้มีส่วนผสมของ essence ด้วยนะคะทำให้มีความชุ่มชื้นยาวนานอยู่ 48 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทาที่หน้ากันเลยนะคะ โอ้ว้าว ว้าว รุ่นนี้มัน glow จริงๆทุกคน มัน glow มากแล้วมันก็บางเบาจริงๆ แต่ปกปิดอะนะตอนนี้คือยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวจะลงแบบทับรอยตรงนี้ให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่ามันจะรอดไหม นี่นะคะก็หลังจากที่ลงไปนะ ก็จริงๆจะบอกว่าว้าวมากกับเนื้อคือมันมีความฉ่ำมากจริงๆแล้วคือตัวเนี้ยของเขาอะเนื้อมันจะแบบบางบางบางเหมือนแบบตอนแตะพับมาก็คือนึกว่าแบบแตะไม่ติดอะทุกคนคือมันบางมากๆแล้วก็คือเนี่ยหน้าที่ลงไปมันก็จะมีความแบบฉ่ำๆโกโก้จริงๆเสียดายมากๆที่วันนี้ตอนที่อ่านมันไม่ค่อยมีแดดมันมีแต่ฝนแต่คืออย่างเนี้ยทุกคนเห็นแบบ ความแตกต่างระหว่างข้างนี้ที่ลงแล้วกับข้างนี้ที่ไม่ได้ลงไหมทุกคน คือมันจะมีความแบบฉ่ำๆโกโก้แบบมากจริงๆ แต่คืออย่างอันเนี้ยรอยที่ตอนแรกลงไว้2รอบคือมันก็แบบปิดไม่ได้นะคะ แล้วก็ feel เบลอรูขุมขนอะ เอาจริงๆมันแบบเบลอได้เล็กเด็ก เล็กแบบเล็กๆใต้ตาจะเป็น feel ประมาณนี้นะคะทุกคนเอาจริงแอบแบบกบได้แบบบางๆเบาๆมากๆจริงๆต่อมานะคะฝั่งซ้ายจะลงเป็นตัวนี้นะคะสูตร matte ของเขานะซึ่งตัวนี้คุณสมบัติที่เขาเคลมไว้นะคะก็คือเนื้อจะมีความเป็น semi matte นะคะเนื้อบางเบาสบายผิวนะคะแล้วก็ติดทนยาวนานอันนี้คือที่เขาเคลมไว้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงที่หน้ากันเลย อันนี้นะคะเกลก็ลง nu zero cushion เรียบร้อยแล้วนะคะคือตัวนี้ของเขาเนี่ยมันจะมีความแบบบางเบาจริงๆแล้วคือมันจะได้ความเป็นแบบงานผิวที่ค่อนข้างสวยอะ่ะฝั่งเนี้ยคือตัวนี้ของเขาคืองานผิวแบบสวยมากจริงถ้าณตอนนี้นะคะอย่างตอนแรกที่กิฟมีรอยพวกตรงนี้ใช่ปะที่ทุกคนเห็นหรือแบบสิวที่มันจะเกิดใหม่ตรงเนี้ยมันก็ถือว่าเหมือนแบบกบได้เหมือนกันแต่อาจจะแบบไม่ได้ว้าวมากแต่ต้องยังไงก็ต้องมีลงคอนซีลเลอร์ทับนะคะแล้วก็รูขุมขนก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะทุกคนเอาจริงๆมันก็เบลอรูขุมขนได้นะแล้วก็ใต้ตาก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้ใต้ตาถ้าเทียบสองข้างอย่างเงี้ยทุกคนจริงๆกิวรู้สึกว่าการปกปิดใต้ตาคือได้แบบว่าเท่าๆกันอะพอๆกันนะคะแล้วก็ถ้าจริงๆถ้าดูอย่างเงี้ยมันจะเห็นเลยว่าข้างนี้มันจะดูมีความแบบค่อนข้าง glow กว่าข้างนี้มันก็จะแบบไม่ได้ glow มากขนาดนั้นแต่ว่าทั้งสองข้างอะก็คือมีความเป็นงานผิวแบบผิวมากผิวแบบผิวสวยแบบสวยมากจริงๆ
อันนี้ให้เทียบสองข้างว่ารูขุมขนฝั่งนี้ ว่าสูตร matte ก็ปิดได้ดีกว่าแหละ ส่วนใต้ตาจริงๆใต้ตาตอนนี้คือให้พอๆกันเลยอะ รอยสิวอันนี้ที่สิวเกิดใหม่นะคะ ก็อาจจะต้องลงคอนซีลเลอร์ทับอยู่ดีส่วนอันนี้ก็คือ ลงคอนซีลเลอร์แบบแน่นอนเพราะว่า กลบไม่ได้เลยอันนี้แต่ตอนนี้ต่อให้เป็นกล้องเนี้ยต่อให้วันนี้มันไม่ค่อยแบบมีแดดมันก็จะเห็นว่าแบบฝั่งนี้มันดูมีความแบบ glow มากกว่าก็นะตอนนี้นะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะคร่าวๆเดี๋ยวกิฟขอตัวไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนี่นะคะกิฟก็ไปแต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยพอดีคือตอนนี้แต่งเสร็จเนี่ยก็คือท้องฟ้ามีแดดพอดีนะคะจริงๆถ้าณตอนนี้ทุกคนชอบฝั่งไหนมากกว่ากันนะคะจริงๆกิฟรู้สึกว่าแบบก็แอบเลือกยากเหมือนกันนะเพราะถ้าดูตอนเนี้ยทั้งสองฝั่งก็คือแบบ งานผิวสวยเดี๋ยวจะมาลองใช้คุชชั่น2ตัวนี้ดูนะคะทั้งวันนะว่าแบบผลลัพธ์ที่ได้อะไรอย่างงี้จะเป็นยังไงนะคะตอนนี้นะคะก็คือฝั่งสุด glow เนี่ยมันก็จะมีความมันออกมาแล้วนะอย่างตรงประมาณแบบหน้าแก้มปีกจมูกอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเห็นได้ชัดนะคะตรงนี้นะมันก็จะเริ่มมีความแบบเป็นคราบๆด้วยซึ่งจริงๆฝั่งนี้มันก็มีความเป็นคราบๆแบบดูแบบยมๆนิดนึงแล้วเหมือนกันทุกคนประมาณนี้นี่ความมันตรงนี้ก็เริ่มออกมาแล้ว แล้วก็คือกิฟมีใส่แบบหน้ากากอนามัยออกไปข้างนอกมาด้วย ปัดแก้มมันก็เลยอาจจะหายไปนิดนึงนะ ตอนนี้นะฝั่งเนี้ยมันจะมีความแบบวาวๆแล้วดูแววๆกว่าแบบอีกฝั่งหนึ่งมากๆนะคะ บริเวณเหนือกระจาปากก็จะต้องมีความแบบวาวๆออกมาค่อนข้างเห็นชัดมากๆ จริงๆฝั่งนี้มันก็มีความแบบมันๆออกมาแล้วเหมือนกัน แต่เอาจริงๆทั้งสองฝั่งอะก็คือคุชชั่นมันยังอยู่ติดที่ผิวเราอยู่อะมันไม่ได้แบบรู้สึกหลุดออกไปหมด
นี่นะคะอีกประมาณ 15 นาทีก็จะ 3 ทุ่มนะ หลังจากที่ใช้คุชชั่น 2 ตัวนี้ผ่านมาประมาณ 8-9 ชั่วโมงนะคะ สภาพหน้าที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยจะมาเริ่มจากฝั่งสูตร glow ก่อนนะคะ ตอนนี้สภาพหน้าเนี่ยคือพูดตรงแล้วว่าแยกไม่ออกว่ามันคือ glow หรือมันวาว เพราะว่าแบบความมันมันออกมาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเทียบจริงๆอ่ะจะเห็นว่าฝั่งเนี่ยมันจะมีความวาวออกมามากกว่าแบบเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้แทบจะทุกส่วนโดยเฉพาะแบบปีกจมูกแบบหน้าแก้มหรือแบบตรงหน้าผากเนี่ยมันจะมีความแบบวาวๆมากๆนะคะ ทุกคนแล้วก็จริงๆกิ๊บแอบเห็นตรงเป็นคราบตรงเนี้ยนิดนึงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าอาจจะเพราะเกิดจากแบบแมสอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ บริเวณเหนือกระจับปากนะคะ ก็จะเป็น feel แบบมันไม่ได้ถึงแบบเป็นคราบแต่มันจะมีความเหมือนแบบความมันออกมาเยอะมันจะมีความแบบหน้าแบบอาจจะดูยมเล็กน้อยตรงนี้นะแล้วหน้าผากก็จะเป็น feel ประมาณนี้ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งสูตร matte เนี่ยมันก็มีความแบบว่าวาวออกมาเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีความวาวออกมาน้อยกว่าฝั่งสูตร glow นะคะ ทุกคน แล้วก็ถ้าณตอนนี้ที่เห็นนะตรงนี้ก็จะมีความแบบเป็นคราบนิดนึงนะคะ บริเวณเหนือกระจับปากจะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าบริเวณที่แบบเป็นสิว มันก็จะมีความแบบเป็นแห้งๆเป็นคราบๆอย่างนี้นิดนึงนะคะ หน้าผากก็จะเป็น feel ประมาณนี้ ก็นี้ก็จะเป็นสภาพหน้าคร่าวๆที่ได้นะตอนนี้นะคะ ก็จะมาขอพูดถึงตัวนี้ก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆที่กิฟใช้สูตร glow นี้ คือต้องบอกว่ากิฟทึ่งตั้งแต่แบบเนื้อของเขาตอนที่พับมันแตะ cushion มาทุกคน เดี๋ยวกิฟจะแตะให้ดู คือเนื้อของเขาอย่างที่บอกคือมันมีความแบบเป็นเหลวเป็นน้ำมากๆจริงอะคือเนื้อคืออย่างนี้ใช่ปะเนื้อคือแบบนี้นะ แล้วก็เนี่ย แตะออกมา เนี่ยทุกคนมันได้เป็น feel อย่างเงี้ย คือตอนแรกนึกว่าแตะแล้วแบบเฮ้ยแล้วมันจะเอาอะไรไปทาที่หน้าแต่คือพอทาไปที่หน้าแล้วจริงๆอ่ะมันจะมีความเป็น feel แบบน้ำแบบเหลวมากจริงๆ คือตอนแรกทารู้สึกแบบอันนี้คือทาแล้วคือมันบางแบบบางและบางมากๆแต่พอทารุ่นนี้ไปที่หน้าคือหน้ามันจะมีความแบบความฉ่ำความ glow แบบหนักที่หนักมากๆจริงคือที่มันจะเห็นชัดมากๆตั้งแต่ตอนที่แบบลงเสร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอด้วยความที่เนื้อมันเป็นเนื้อแบบเหลวๆเป็นน้ำอย่างเงี้ยสำหรับกิฟรู้สึกว่ามันไม่ได้ปกปิดได้มากขนาดนั้นเอาจริงปกปิดนี่คือแบบน้อยมากๆไม่ได้วาวมากขนาดนั้นนะคะ อย่างรอยที่ทุกคนเห็นตอนที่กิฟลงไปอ่ะคือมันก็ไม่ได้แบบปิดได้อะไรเงี้ย คือมันยังไงมันก็ต้องมีลงคอนซีลเลอร์ทับแน่นอน แต่คือจะบอกว่ารอยอันเนี้ยกิฟแบบไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ทับนะคะ ทุกคนกิฟลืม แต่ว่าส่วนอื่นของหน้าเนี่ยกิฟไม่ลงคอนซีลเลอร์ทับหมดนะยกเว้นอันเนี้ยส่วนคุมมันเนี่ยพูดตรงๆว่าตอนนี้กิฟรู้สึกว่าคุมมันมันก็ไม่ได้วาวมากเหมือนกัน แต่ตอนนี้ที่เทียบไม่ออกเลยก็คือ ไม่รู้ว่ามันคือ glow ขึ้นกว่าเดิมหรือเพราะว่าแบบความมันมันออกมา ความมันมันออกมา มันก็เลยยิ่งแบบหน้ามันก็เลยยิ่งวาวขึ้นนะคะ finish ผิวที่ได้มันก็เลยจะเป็น feel ประมาณนี้นะณตอนนี้ แต่พูดตรงๆว่าถ้าใครที่ชอบความแบบความฉ่ำๆอะความดูเป็นผิวแบบ glass skin glowy skin อย่างเงี้ยกิฟคิดว่าน่าจะชอบตัวนี้แน่นอนแบบชอบแบบ ชอบแน่ๆ ส่วนฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นตัว nu zero cushion ตัวนี้นะหนึ่งตัวเนื้อของเขาบางเบาจริงๆ แล้วก็เป็นตัวที่กิ๊ฟรู้สึกว่ายิ่งถ้าตอนที่ความวาวมันออกมา คือมันมีความเป็นงานผิวที่สวยมากๆ สวยแบบสวยมากจริงๆ คือถ้าแค่ซับหน้าแล้วก็คือทัดหน้าคือสามารถไปต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้นะคะ ถ้าเรื่องความปกปิดนะยังไงก็ต้องลงคอนซีลเลอร์ทับนะคะ ถ้าเป็นรอยแบบที่ใหญ่มากๆจริงๆ คือมันปกปิดได้แบบไม่ได้ว้าวมากขนาดนั้นนะคะ ทุกคน แต่ว่าก็ดีกว่าสูตร glow นะ ส่วนเรื่องคุมมันเนี่ยก็ถ้าเทียบกันแล้วก็คือตัวเนี้ยมันก็แน่นอนว่าทำได้ดีกว่าสูตร glow แน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นคนหน้ามันแนะนำจริงๆว่าอาจจะต้องมีแบบเซตด้วยแป้งแล้วก็ลง primer อะไรอย่างงี้ลงด้วยมันจะได้อยู่แบบระหว่างวันได้นานขึ้นความมันมันอาจจะออกมาแบบว่าช้าลงกว่าเดิมนะคะก็จะมาซับหน้ามันนะคะว่าดูว่าความมันมันมีเยอะมากประมาณไหนนะ อันนี้นะคะก็เป็นซับหน้ามันที่ซับออกมาได้นะคะ ทั้งสองอันเลยกิ๊ฟรู้สึกว่าจริงๆมันก็มีความมันออกมาทั้งคู่แต่ถ้ามองด้วยตากิ๊ฟรู้สึกว่าเป็นฝั่ง glow ที่มันจะมีความมันออกมามากกว่า แล้วอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่กิ๊ฟใช้ romand ทั้งสองตัวเปรียบเทียบกันนะคะ ข้างขวาเนี่ยก็ยังจะเป็นรุ่น glow แล้วก็ข้างซ้ายก็จะเป็นรุ่น matte นะคะจะบอกว่าพอมันมาเจอแดดแล้วอะก็ต้องตรงว่าแบบเลือกไม่ได้ คือกิ๊ฟรู้สึกว่าผิวทั้งสองข้างอะมันสวยแบบมากๆเหมือนกันแต่คือข้างเนี่ยสูตร glow ของเขามันจะมีความแบบเหมือนสวยแบบฉ่ำน้ำแบบผิวดีมากกว่า คือข้างเนี้ยมันก็คือดูผิวดีแต่ข้างเนี้ยมันอาจจะไม่ได้มีความฉ่ำหรือความดู glow มากเท่าข้างนี้นะคะ ทุกคน แล้วกิ๊ฟก็รู้สึกว่าข้างเนี้ยมันก็อาจจะแบบหลุดได้ง่ายกว่าแบบข้างนี้นะคะ ส่วนรุ่น glow เนี่ยสำหรับกิ๊ฟนะตอนนี้ก็ยังคิดว่าปกปิดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจยังไม่ได้ค่อยว้าวเท่าตัวรุ่น matte นะคะ ถามว่าเรื่องมันติดแมสไหมนะคะ ก็ติดนะทั้งสองสูตรเลยติดเหมือนกัน อันเนี้ยจะต้องเป็นฝั่งของสูตร glow นะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งของสูตร matte ติดหมดเหมือนกันแต่ว่าสูตร glow สำหรับกิ๊ฟรู้สึกว่ามันจะติดเยอะกว่า แล้วนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเปรียบเทียบคุชชั่นทั้ง 2 ตัวของ romand ของกิฟในวันนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ จะได้มาเจอกันในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ